เรียนเชิญท่านผู้ว่าการภาคท่านไลออนพศินสินธุภาชี ผู้ว่าการไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์ดีกล่าวเปิดงานและตัดริบบิ้น
การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผมและก็ท่านผู้ใหญ่บนเวทีนี้ขอเปิด การแข่งขันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
One team, one vision, go! สองหนึ่ง อ่ะปรบมือดังๆ
One team, one vision, go! One team, one vision, go!
กราบขอบพระคุณ ชาวไลออนภาคสามหนึ่งศูนย์ดี ทุกสโมสรทุกท่าน และกราบขอบพระคุณผู้ว่าการภาค ท่านไลออนพศินสินธุภาชี กราบขอบพระคุณท่านไลออน มงคลธนปยานนท์นะครับกราบขอบพระคุณท่านไลออน แสงจันทร์เอี่ยมสะศรีและกราบขอบพระคุณท่าน ไลออนสิทธิศาสตร์โคตรสาลี ต้องขอขอบพระคุณจากใจจากสโมสรไลออน ธนบุรีและธนบุรีรัฐนะครับ กราบขอบพระคุณท่านจริงๆที่เราได้ร่วมกิจกรรมงานนี้เพื่อ หาทุน ให้กับกองทุนลีโอ ให้กับ มะเร็งในเด็ก ให้กับ ไซเฟิร์สนะครับ ก็คือผ่าตัดตาต้อกระจก งานนี้ไลออนเจริญอนันต์ธรรมสมบัตินี่ นายกสโมสรไลออนชลบุรี ขอเป็นตัวแทน กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งทุกๆท่านครับ ขอบพระคุณครับ